สวัสดีครับพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบ สวัสดี เออ สวัสดีครับแม่บักหลาเจอไทยพี่น้องแม่บอกว่าให้สวัสดีครับโอ้มันปัดไหมแม่ อีหยังอีหยังอีกอีหยังอีก แม่ยังอีกเอาไม่ได้กินข้าวอีกแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับแล้วก็มาลูกมา
ของก็ไม่ได้ขายข้าวก็ไม่ได้กินพี่น้อง
มาเร็วเร็วสิบ่ได้อยู่เลย
อืม อืมอีหยังโอ้อีหยังอีหยังกินน้ำแม่บ่ ไม่ไม่ละบักหลาต้องการไหมอย่างเนี่ย
มาเพียเพียเพียยายสิพา
ไม่ต้องการไหมอย่าง
ทุเรียนเนี่ย
ต้องการไหมอย่าง ฮะ ไม่อย่างก็
สวัสดีครับซื่อ
ไม่อย่างก็ มาสวัสดีครับซื้อแต่เออ คุณแม่กำลังล้างจานอยู่หลังบ้านคุณแม่เห็นคุณลูกขายของเบิดมือเบิดเว้นมีเวลาล้างจาน <laughs> ขอบพระคุณครับ กันบ่มีแม่ปกป้องเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยไม่อยากพาก วันนี้จ้า กินในสตูดิโอต้องรีบกินก่อนที่ฝนจะตกไฟจะดับเข้าใจไหมนะคะ คอยอยากสัวคอยประสวงพี่น้อง ตำบักพริกเผ็ดๆใส่บักฮวงแล้วก็ข้าวปุ้นเนี่ย ข้าวปุ้นไปลวก กินแบบยั่วๆยั่วๆพี่น้อง อือหือไม่ใช่เสียงฝนตกค่ะเสียงคุณแม่เปิดน้ำนะคะอย่าตกใจ น้องไม่ อืมน้องไม่ถุง แกะเพิ่งเจ็ด ยั่วสุด
ๆตั้งใจไว้แม่ตัด
อือ เนี่ย ใส่บักเขียคืนพร้อมพี่น้อง อืม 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 <laughs> กินไปฟังเสียงถ้วยเสียงจานไปขออภัย ในการของมันเลี้ยว
ไปบ่ได้เนาะ
อืม
แต่ที่อยากเฮ็ดคอยวางกับพกเล็กลวก
พูดนะ ถ้วยก็จากวันมาพี่น้อง
ว่ามันจะไปล้างอยู่ ทำงานอยู่เนาะ
ถ้วยจากวันมา <laughs> เนี่ย อืม อืม ได้ปักตัวมาอยู่ สองสามหน่วย ยังไงกับบ๊อบแบ๊พี่น้อง ตำบักหุ่งหนึ่งขนมเส้นหนึ่งกินได้ตลอด น้ำไม่ หวานหวาน อืม ครับ อืม นัวในมาก อืมเอาอีกเอาอีก บวกนี้ ฮะ
เออ
อืม เอ้ย ร่วง
ย่างไปถามแล้ว
จะเบิ่งกระตาข่อย
มามากินข้าว
สวยเลย
ไปใส่กับสีทองนะคุณครูเนาะ
เอากระจอยไปนั่นตัว
อันใดจังว่าอยากได้สี
ใส่เอามาออกคลิปดูเอามาเบิ่งดู
สวยแล้วด้วย
แต่เอามันมาบ่ฮอดขอยยังไปบ่ได้ก่อน
ข่อยไปบ่ได้
อืมพี่น้อง
เจ้าสีขาวตัดเหรอ
สวยป่ะ กูแม่บ้านข่อย
สีทอง
อุ้ยอยู่แหง
น้ำอีเกีย
เอาเอาเอาไป
สีเงิน สีเงิน
เบาน้องวินเบาอ่ะลูกเบามันจะเข้าเสียงมันจะเข้าไทยพี่น้องแม่
ไปน้องวินเบาเสียง เบาเสียงโทรศัพท์เราดิ
โอ้มันเสียงเขาแล้วอยู่ในงาน
อืม อืม อืม
เบาแล้วเบาอีก
ถามให้เด้อ แต่ว่าข้างในมันเขียนรายละเอียดอะไรมันนั่นมันบ่ได้มีล็อกเกอร์
ไม่เป็นไร มันจะมีผลไม้อยู่
สวยเนาะสีนั้นเนาะ ถามสีเงินให้นะพี่เกียมมีเด้อ
เออ
อืม
ซื้อเอา
เออ
ยอด
เอาพ่อนเสียงอีกก่อน
เพราะว่าไปซื้อน้ำกันกับน้ำ
อืม
สีนี้เลย
ไป
ไปในห้องเลย
อ่ะ
แบงเลย อย่าลอกเด้อบักหลายอย่าลอกเด้อ ไม่มีผู้ใดเอาออกได้เด้อ
ปิดเสียงเลยน้องแพ้
เข้าไปเลยในห้องไปเลย โอเคไปเดี๋ยวยายดูก่อนห้ามล็อกประตูเด้อ
อืม
โอเคไหม อ่ะถ้าล็อกแล้วมันออกไม่ได้เลยเด้
เข้าไปเรียนในห้องผู้เดียว
อืมไป
แม่บอกเข้าไปเอาคลิปในห้องเพราะว่า บ่ไหวพี่น้อง ถึงแมงวันแมงวี อาละวาด ในห้องนอนจะสุขภาพสิบ่ร่างกาย อืม
บ่แข็งจ้ะ
อืม เอาจะกินแล้วจะย้ายจุฬา
ไหน
เข้าอ่ะ
อ๋อ ลูกใส่ไม่ได้กินหรอกวะ
โอ้ยอิสาผมมีลูกเด้
<laughs>
เล่นอย่างล่ะ
ใส่กินอย่างจากแล้วเห็นอย่างก็กินบนน่ะ
ทอดไข่ให้กินก็กิน
อืม
อืม
อีข้านเนาะ
เอาถึงลูกตายป้างอ่ะ
อืม
อืม ด่วนเนาะ
ตายได้ด้วย ข้านเห็ดเขาก็ เห็ดอย่างเขาก็จะตีทันปะ
<laughs> มันมีสิทธิจ้ะ
จ้ามีแต่สิทธิ์ทรง
ให้กินบ่เป็น อืม
อ่า
มีแต่สิทธิ์สูดปาก
เนื้อแดดเดียวนี่มีขายแค่สองร้อยห้าสิบนะ
เนื้อแดดเดียวเหรอ ได้อยู่มั้ง
อืมอืม
วะ
แล้วแต่หมู อืม
เออหมูหมูนั่นแหละหมูแดดเดียวนั่นแหละ หมายแล้วก็ได้
เดี๋ยวนี้มัน นี้ให้กันหน่อย
เนื้อได้จะแพ็คละร้อยหรือเก้าสิบ
เหลือแต่ดากเท่าไหร่
เออเอาให้เพิ่นรวดดิสิดวงก็ได้
คันเนี้ย ดีสิดวงก็ให้แพง
ให้เพิ่นไปปัว
ส่วนที่ได้เป็น สะสมตั้งโดน เราก็เล่นประตูลูกเล่นประตู แม่ยามันหลอกลูกแม่นะโอ้ยพ่อเอ้ย บอกฟังฟังลูกไว้
อืม
อืม อืม ครับ มัม
อ่า แพ้ไปน้องแพ้วิ่ง โอ้หิว
หิวโอ้ หิวมากินบักฮุ้งนะแม่เพีย
เอามัม มัมหมูหรือมัมเนี่ย
<laughs> เมื่อไหร่กินมัมมูลูก แพ็คละห้าสิบ <laughs> แพ็คไงเก้าสิบ สามแพ็คสองร้อยห้าสิบเอาบ่ ลูกคุยลูกข่อยซีเอฟเอฟมัมหมูเนาะ <laughs> อืม
โอ้ย
เย็น
อืม
ล็อกนะแม่ ออกมาได้นะแม่
ไม่มีกุญแจเลยเด้อ
เออดี
กุญแจอยู่ในห้อง
อย่ามันดูพัง
มัดทั้งมัดแล้วบ่นะ
ไหนกุญแจ
ประตูอีพังเด้อลูก
อ๋อหนัง
ทั้งยานล็อกบักหลากระพ้อง อืมเสียแนวดีครับ
อันนี้ครูครูจะเอาเป๊ปซี่หรือเปล่าคะ
อืมอืมฮะ
<laughs> นี่แผน ไม่ตกเตียงแล้ว
ยังสิมาหยาบปะนั่น ซื้อทุเรียนมาแล้วเขามากินกับเป๊ปซี่แน่นอนมั้ยเนี่ย มือนั่นพี่น้อง ไล่สด กินบักทุเรียน
อืม
มันนี่ขอดูดเป๊ปซี่เข้าไปคำหนึ่งละพี่น้องว่ายาย เขากินแล้วตายว่าสั้นเขาย่านตายเขาเลยเซากินเลยบักทุเรียนถึงบักทุเรียนถึงบักเป๊ปซี่
อืม
นี่นางออมเอาเป๊ปซี่ไปกินยายจุฬาเอาทุเรียนไปกินเนาะ
อืม
มื่อนี้รถเตรียม
โอ้เขาซอยเหลือต้นน่ะ
คอยซื้อบักทุเรียนมาอย่างดีรถเตรียมเป๊ปซี่มา หลุดช่วงครับ อืม
สั่นป่านนี้ได้เป็นข้าวแล้ว คนเขาหวังดีเนาะ
มะขามกวนกับมะขามกวนแก่นนี่มันคนละอันใช่ไหม
ใช่ใช่มะขามกวนอันนั้นหมดแล้ว
หมดแล้ว
จ้ะ มีแต่ไอ้นี่มะขาม
อืม
มะขามแก่นเฉยๆมะขามนึ่งใช่ไหม
มะขามกวนยังไม่หมดเนี่ย เนี่ย
โอ้มะขามกวนนี่อันนี้มาใหม่เท่าไหร่สามห้าเหรอสามเก้าใช่ไหม
สามเออสามเก้า
ก็ดูสามสิบทุกอันเลย
สามเก้า
อ๋อราคา
อืม
มีมีมีลงไว้อยู่
จ้ะ อืม ลูกอะ น้องปังกำลังแพ้ กับยายจุฬากำลังเตรียมสต็อก ไอ <coughs> เตรียมขายของ พี่น้อง
ยายโทรบอกไปเอา มะม่วงกวนก็ไม่ได้ไปมาข้ามกวน
ผู้ใด อยากเอฟของคอยกับไปติดตามหน้าเพจไว้เด้อสวบสดิ้งเด้อขอไล่ขายของ
มะม่วงกวนก็ไม่
เป็นของกินพี่น้องของกินอีสาน ของโอท็อป จังหวัดเลย ยอดมาก อืม อ๋อมันเป็นอย่างมันกินก็ไม่อิ่มมาเป็นวะ
ไม่เห็นหน้าพี่จ๋าโดนแล้วเนาะมัน ไม่ได้ไปส่งของ
เขาไม่ได้ไปอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ได้ผู้อื่นไปเนาะ คิดถึงนะครับพี่จ๋า
แต่ว่าเราก็รู้ว่าเราคิดฮอดเขาบ่
คิดถึง ทำไมจะไม่คิดถึง ทุกครั้งที่เพิ่นกินไส้กรอกเฮา เพิ่นต้องคิดถึงเฮา
ใช่ไหม เราก็ไม่ได้สั่งทุกวันแล้วเนาะ
อืม อืม เผ็ดย้ำไหนก็กินน้ำไหมพี่น้องเฮ้ย เรื่องทั้ง หวาน แก้เผ็ด อืม พี่น้อง อิ่มแล้วล่ะ เอาสิ ขออนุญาต เราจะไป ส่งทองไปกินทุเรียนก่อน
กินให้อิ่มกินให้อิ่ม
บอ เราดื้อบอกทุเรียนมาตั้งแพง
กินให้อิ่มท้องสิว่าง
อืม อืม
อืม
โอ้ยจ้าทูอิ่มแล้วเอี่ยมแล้ว
เว้ย
พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องคะคลิปนี้ลาไปก่อนพาไปกินทุเรียน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไม่ เดี๋ยวส้มตำเอาไข่แล้วมาตักใส่ส้มตำเลย
มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ แต่ถ้าบ่อยากพลาดคลิปต่อไป กดสั่นกระดิ่งไว้เลยจ้า